สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล จากนี้ไปนะครับ ผมจะทำคลิปสรุปผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยในโอลิมปิก ซึ่งถ้าวันไหนไม่มีแข่งนะฮะ มันก็อาจจะไม่มีคลิปนะ อ่ะ พูดง่ายๆครับ สรุปผลการแข่งขันเป็นรายวัน และปิดท้ายด้วยโปรแกรมถ่ายทอดสดของวันต่อไปนะครับ เผื่อใครที่ไม่ค่อยได้ตามเนี่ย ผมก็จะรวบรวมนำมาให้ฟังทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการสรุปผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยในวันแรกนะฮะ เริ่มกันที่การแข่งขันเรือพายครับ รุ่นเรือกรรเชียง 1 คนชายพายคู่ นักกีฬาของไทยก็คือเปรมณัช วัฒนานุสิทธิ์ ซึ่งลงแข่งขันในรอบคัดเลือก heat ที่ 3 นะฮะ ซึ่งรอบคัดเลือกเนี่ยจะมีด้วยกัน 6 heat ซึ่งในแต่ละ heat เนี่ยจะเอาอันดับ 1-3 นะครับเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งใน heat ที่เปรมณัชลงแข่งเนี่ยจะมีนักกีฬาจาก 5 ชาติเข้าร่วมด้วยนะฮะ นั่นก็คือเบลเยียม แอลจีเรีย เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น และตูนิเซีย ผลปรากฏว่านักกีฬาจากเนเธอร์แลนด์นะฮะทำเวลาดีสุดเป็นอันดับ 1 รองลงมาก็คือนักกีฬาจากญี่ปุ่น ส่วนอันดับ 3 ครับเป็นนักกีฬาจากเบลเยียมทำให้เปรมณัชเนี่ยไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปใน heat นี้ ซึ่งผลงานของเปรมณัชนะครับพายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 6 ด้วยเวลา 7 นาที 25.76 วินาที ส่วนอันดับ 1 ครับทำเวลาได้ 6 นาที 48.23 วินาที ซึ่งเวลาของเปรมณัชนะครับห่างจากที่ 1 ประมาณ 38 วินาที ระยะทางของการพายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 200 เมตรนะครับ แต่ว่าเปรมณัชเนี่ยยังไม่ได้ตกรอบนะครับ ยังมีรอบแก้ตัวให้ได้แก้มืออีกครั้งหนึ่ง โดยจะทำการแข่งขันในวันนี้เลยนะครับ 28 กรกฎาคม เวลาบ่าย 2:48 นะฮะ ตามเวลาในไทย ซึ่งสามารถไปให้กำลังใจเปรมณัชได้นะครับ ทางช่อง T Sport 7 มาต่อกันที่กีฬายิงปืนครับ ในประเภทปืนสั้นอัดลม 10 เมตรหญิง ไทยเรามีนักกีฬา 2 คนนะครับ ลงทำการแข่งขันในรอบคัดเลือก นั่นก็คือธัญพรพฤกษากร และกมลลักษณ์แสนชา ผลปรากฏว่าธัญพรนะฮะจบเป็นอันดับที่ 21 ส่วนกมลลักษณ์เนี่ยจบที่อันดับ 36 ทำให้ทั้งคู่ครับไม่ผ่านรอบคัดเลือกในประเภทปืนสั้นอัดลม 10 เมตรหญิงนะฮะ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยยังมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันในประเภทปืนสั้นอัดลม 25 เมตร ซึ่งจะแข่งในวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ ส่วนโปรแกรมถ่ายทอดสดอันนี้ยังไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวไว้อัปเดตอีกที มาต่อกันที่กีฬาจักรยานครับ ในประเภท Time Trial บุคคลหญิงนะฮะ รอบชิงชนะเลิศ ปั่นกัน 32.4 กิโลเมตร นักกีฬาของไทยก็คือเพชรดารินสมราชนะครับ ผลการแข่งขันปรากฏว่าเพชรดารินเนี่ยปั่นเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 47 นาที 22.11 วินาที จบเป็นอันดับที่ 34 นะครับ จากนักกีฬาทั้งหมด 35 คน ก็ถือว่าเพชรดารินเนี่ยทำเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนเหรียญทองเนี่ยตกเป็นของนักปั่นจากออสเตรเลียครับเกรซบราวน์ทำเวลาไป 39 นาที 38.24 วินาที คือทำเวลาน้อยกว่าเพชรดารินนะครับไปเกือบเกือบ8 นาทีเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ครั้งหน้าสู้กันใหม่ครับ แค่ได้ติด1ใน 36 ชาติที่ได้มาแข่งรอบชิงเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้ว มาต่อกันที่กีฬาแบดมินตันครับในประเภทคู่ผสมรอบแบ่งกลุ่ม คู่ของเราก็คือเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัย ซึ่งคู่ของเรานะครับคือมือ 6 ของโลก ในแมตช์แรกครับเราเจอกับคู่มืออันดับ 19 ของโลกจากเนเธอร์แลนด์ ซึ่งคู่ของเราเนี่ยเคยเจอกับคู่นี้มาแล้วทั้งหมด 11 ครั้งนะครับ ซึ่ง 2 ครั้งหลังสุดเนี่ยเราแพ้คู่นี้นะฮะ แต่ทว่าในนัดนี้เราล้างตาได้สำเร็จนะครับ ด้วยการชนะไป 2-0 เกม ในเกมแรกครับชนะไปด้วยสกอร์ 21-14 เกมที่ 2 ครับ 21-16 ซึ่งในนัดต่อไปนะครับบาสกับปอป้อเนี่ยจะเจอกับมือคู่อันดับ 48 ของโลกจากแอลจีเรีย ซึ่งคู่ของแอลจีเรียนี้นะครับเพิ่งแพ้ให้กับมืออันดับ 3 ของโลกจากเกาหลีใต้มา 2 เกม โดยคู่ของไทยกับแอลจีเรียเนี่ยจะแข่งในวันที่ 29 กรกฎาคมเวลาเที่ยงคืนครึ่ง มาต่อกันที่ประเภทชายเดี่ยวครับ น้องวิวกุลวุฒิวิทิสารนะครับมือวางอันดับ 8 ของโลก เจอกับจอร์เจสนะครับซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ 109 ของโลกจากมอริเชียส น้องวิวของเราก็ชนะไปแบบไม่ยากเย็นนะฮะ2-0 เกม เกมแรกชนะไปด้วยสกอร์ 21-8 เกม 2 ครับ 21-12 ซึ่งในแมตช์ต่อไปนะครับน้องวิวจะเจอกับคอโยเนนซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ 61 ของโลกจากฟินแลนด์ จะแข่งกันในวันที่ 31 กรกฎาคม เวลาบ่าย 3:10 มาต่อกันที่ประเภทหญิงเดี่ยวครับน้องเมสุภานิตาเกตทอง มือวางอันดับที่ 16 ของโลกนะครับเจอกับจูเลียนามือวางอันดับที่ 50 ของโลกจากบราซิล ปรากฏว่าน้องเมย์นะครับชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นนะฮะ2-0 เกม เกมแรกชนะไปด้วยสกอร์ 21-16 เกม 2 ครับ 21-19 ซึ่งในแมตช์ต่อไปนะครับน้องเมย์เนี่ยจะเจอกับโลซินยานมืออันดับที่ 47 ของโลกจากฮ่องกง จะแข่งกันในวันที่ 31 กรกฎาคม เวลา 01:20 น.มาต่อกันที่ประเภทชายคู่นะครับคู่ของสุภักดิ์จอมเกาะและกิตินุพงษ์เกตเรน ซึ่งคู่ของเราเนี่ยอยู่อันดับที่ 24 ของโลก ในแมตช์นี้ครับเราเอาชนะเจ้าถิ่นฝรั่งเศส ซึ่งอยู่อันดับที่ 36 ของโลกไป 2-0 เกม เกมแรกครับเราชนะไปด้วยสกอร์ 21-14 เกมที่ 2 21-19 ซึ่งในแมตช์ต่อไปนะครับเราจะเจอกับคู่อันดับ 48 ของโลกจากเช็กเกีย ซึ่งจะแข่งกันในวันที่ 28 กรกฎาคม เวลา 3 ทุ่มครึ่ง มาต่อกันที่ประเภทหญิงคู่ครับในคู่ของจงกลพันธ์กิติธรากุลกับรวินดาประจงใจ ซึ่งเป็นคู่มือวางอันดับ 10 ของโลกนะครับในแมตช์แรกฮะเราเจอกับมือวางอันดับ 16 ของโลกจากเจ้าภาพฝรั่งเศสครับซึ่งในเกมแรกนะฮะเราแพ้ไปด้วยสกอร์ 21-12 ในเกมที่ 2 ครับเรากลับมาชนะด้วยสกอร์ 21-13 และในเกมที่ 3 ครับเราชนะไปด้วยสกอร์ 25-15 สรุปก็คือเราพลิกกลับมาชนะ 2-1 เกม ซึ่งในแมตช์ต่อไปนะครับคู่ของกิฟกับวิวเนี่ยจะเจองานหนักแล้วนะฮะนั่นก็คือจะเจอกับคู่อันดับ 2 ของโลกครับจากเกาหลีใต้ ซึ่งจะแข่งกันในวันที่ 29 กรกฎาคม เวลาบ่าย 2:50 นะฮะมาต่อกันที่กีฬาประเภทมวยสากลครับในรุ่นแรกฮะรุ่น 54 กิโลกรัมหญิงรอบ 32 คน จุฑามาศจิตพงศ์นะครับเจอกับซาร่าเคียโควิดจากเซอร์เบีย ผลปรากฏว่าจุฑามาศนะครับเอาชนะไปด้วยคะแนน 4-1 ทะลุผ่านเข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้ายนะครับซึ่งจะไปเจอกับวิดานเบอร์เตาจากโมร็อกโก ต่อมาครับในรุ่น 80 กิโลกรัมชายรอบ 32 คน วีรพลจงจอหอครับเจอกับคริสเตียนฮาเวียจากโดมินิกัน ผลปรากฏว่าวีรพลนะครับแพ้แบบสู้ไม่ได้ไปด้วยคะแนน 5-0 เลยนะครับทำให้วีรพลเนี่ยหยุดแค่ในรอบ 32 คน มาต่อกันที่รุ่น 60 กิโลกรัมหญิงนะฮะรอบ 32 คน เป็นธนัญญาสมนึกเจอกับดอนเจต้าจากโคโซโว ผลปรากฏว่าธนัญญานะครับแพ้ไปแบบสูสีฮะด้วยคะแนน 3-2 ทำให้ธนัญญาเนี่ยหยุดที่รอบ 32 คนไปแบบน่าเสียดายมากๆนะฮะ สำหรับผลงานในวันแรกของนักกีฬาไทยนะครับก็มีประมาณนี้ อันนี้คือรายงานแบบรวดเร็วเลยนะฮะ ส่วนโปรแกรมถ่ายทอดสดในวันที่ 2 หรือก็คือวันนี้นะฮะ เท่าที่ทราบตอนนี้จะมีนักกีฬาไทยลงทำการแข่งขันทั้งหมด 3 ชนิดกีฬา อย่างแรกก็คือเรือกรรเชียง 1 คนชายพายคู่นะครับของเปรมณัชวัฒนานุสิทธิ์ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในรอบแก้ตัว สามารถไปให้กำลังใจเปรมณัชเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับในเวลาบ่าย 2:48 ทางช่อง T Sport 7 โปรแกรมต่อมาครับแบดมินตันประเภทชายคู่ ในคู่ของสุภัคจอมเกาะและกิตินุพงษ์เกตเรนะครับมือวางอันดับที่ 24 ของโลก ซึ่งจะเจอกับมือวางอันดับที่ 48 ของโลกจากเช็กเกียทำการแข่งขันในเวลา 3 ทุ่มครึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับผมยังไม่เห็นว่าช่องไหนประกาศถ่ายทอดสด แต่คิดว่าช่อง AIS Play นะครับน่าจะถ่าย เพียงแต่ไม่รู้ว่าช่องย่อยโอลิมปิกไหน ส่วนอีกหนึ่งชนิดกีฬาก็คือสเก็ตบอร์ดสตรีทหญิงนะครับรอบคัดเลือก ซึ่งนักกีฬาของเราก็คือน้อง ST วรีรยาสุกเกษมนะครับนักกีฬาที่มีอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโอลิมปิกครั้งนี้ ซึ่งน้อง ST นะครับจะลงทำการแข่งขันในเวลา 5 โมงเย็น สามารถรับชมสดได้ทาง AIS Play นะครับช่องโอลิมปิก 3 ซึ่งตัวผมเนี่ยจะไม่พลาดแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็น FC น้องเขา อ่ะและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อมูลไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปฮะแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ